ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวยุพากลางจันทรา ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบางสะพานประพัญชนานุสรณ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลเนินมะปราง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก ประวัติด้านการศึกษา จบระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านเนินดินราษฎร์อุทิศ อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก จบระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเนินมะปรางศึกษาวิทยา อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก และจบระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จังหวัดพิษณุโลก ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบางสะพานประพัญชนานุสรณ์ ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน เก้า ชั่วโมง รายวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม ชั่วโมง รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง จำนวน สาม ชั่วโมง รายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม ชั่วโมง รายวิชาหน้าที่พลเมือง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม ชั่วโมง และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน สาม ชั่วโมง งานที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากการสอน เป็นครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง เป็นครูเวรประจำวันพฤหัสบดี เป็นครูเวรรักษาการประจำวันหยุด เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุของโรงเรียน เป็นคณะดำเนินการจัดทำแผนปฏิบัติการ เอ็กซ์ วาย แซด เป็นหัวหน้าโครงการอาหารเสริมนม เป็นหัวหน้าโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ เป็นคณะดำเนินงานโครงการฝ่ายบริหารงานทั่วไปจำนวน เจ็ด โครงการ เป็นคณะดำเนินงานโครงการฝ่ายบริหารงานวิชาการจำนวน สาม โครงการ ผลจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดบางสะพานประพัญชนานุสรณ์ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน ด้านที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติตน มีคุณธรรม จริยธรรม คงไว้ด้วยคุณงามความดี ความเกรงใจ เสียสละ มีน้ำใจ ความยุติธรรม เห็นอกเห็นใจ มีมารยาทที่งดงาม พร้อมปฏิบัติต่อศิษย์ด้วยความรักและความเมตตา ด้านที่สอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าให้บริการแก่ผู้ปกครองและนักเรียนที่มาติดต่อราชการด้วยความเต็มใจ มีความเมตตากรุณา ให้คำแนะนำ อบรมสั่งสอนศิษย์ให้ประพฤติปฏิบัติตนอย่างเหมาะสม อยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข แสดงความยินดีเมื่อศิษย์ได้ดี ด้านที่สาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ส่งเสริมและสนับสนุนช่วยเหลือศิษย์เสมอมา ด้านที่สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต เป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน พัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์ เพื่อให้ศิษย์ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ความสนใจและความตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นครู ทำหน้าที่ด้วยความเต็มใจ ทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา ยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ และดูแลหวังดีต่อศิษย์ ด้านที่หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม มีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทนใดๆ ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณทางวิชาชีพ เป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจ การปฏิบัติหน้าที่ในการทำงาน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่หนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หน่วยการเรียนรู้ คำอธิบายรายวิชา โครงสร้างเวลาเรียน ที่ส่งเสริมสมรรถนะ ผู้นำเทคโนโลยีการศึกษามาปรับใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นไปตามมาตรฐานของการศึกษาชาติ ด้านที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศและธุรการประจำชั้นเรียนให้เป็นปัจจุบัน จัดบรรยากาศชั้นเรียนที่สะอาด เป็นระเบียบ ปลอดภัย มีแสงสว่างที่เพียงพอ และมีอากาศถ่ายเทที่เอื้ออำนวยต่อการจัดการเรียนรู้ มีบุคลิกภาพที่ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นกันเองต่อศิษย์ เพื่อสร้างแรงจูงใจในการเรียนรู้ ด้านที่สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมจากแหล่งเรียนรู้ทางอินเทอร์เน็ต การอบรมออนไลน์ การอบรมจากสถาบันการศึกษาอื่นๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มพูนความรู้ และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านที่สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าร่วมมือทำงานกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ และเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย และร่วมกิจกรรมต่างๆที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น ร่วมกับคณะครูอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามนโยบายของโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ ปฏิบัติงานตามโครงการของโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง ด้านสุขภาพ ด้านการเรียนออนไลน์ สถานการณ์ในปัจจุบัน และชี้แจงรายละเอียดต่างๆ ให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความเข้าใจที่ตรงกัน ด้านที่หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าใช้ภาษาในการสื่อสารที่สั้น กระทัดรัด ได้ใจความในการจัดการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนเข้าใจง่ายขึ้น เลือกใช้เทคโนโลยี แอปพลิเคชันที่ทันสมัย ที่เหมาะสมกับเนื้อหา กิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพและสมรรถนะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำให้ผลสัมฤทธิ์ในการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ